อาจจะจินตนาการบ่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งว่ามันเป็นแบบใด เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ เห็นบ่นะครับ ขาตั้งเขาก็ตั้งสิ ยามใส่งานเท่ากับจังสี่นะครับ ยามนั้นก็ถือแบงสีพี่น้อง ถือจังสี่ก็ได้นะครับ สวัสดีนะครับวันนี้อยู่กับผมบ่าวน๊อตอีสานมักม่วนนะครับ เดี๋ยววันนี้วิธี เฮ็ดขากล้องเนาะโดยที่วิธีง่ายๆนะครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือท่อ PVC นะครับแล้วก็กับ ไม้เซลฟี่ห่างๆเนาะพี่น้องเนาะราคา100กว่าบาทนะครับหรือว่าไม้เซลฟี่เวลาเขาไปซื้อโทรศัพท์เขาแถมมานะครับห่างๆสินะครับ มันสีมีปุ่มข้างล่างเนาะเขากะ ตัดเอาข้างล่างออกนะครับ แล้วก็มาเสียบใส่ท่อนะครับ ใส่ทองสีนะครับ อาจจะเป็นสีอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ สิมีท่อตัวนี้นะครับ แล้วก็ สามทางเนาะ สามทางเสียบสีนะครับ แล้วผมสีเห็ดให้เบิ่งนะครับ ว่าเห็ดแนวใดเนาะ ก็เอาสามทางนี้นะครับ เสียบเข้านี้ เสียบเข้าไปจังซี่นะครับ เราก็ต้อง ตัดตัวนี้ซุบเข้ามานี่นะครับไม่ต้องทากาวนะครับ ง่ายๆ แล้วตัวนี้ก็เสียบเข้านี้นะครับ เสียบเข้าซี่ อยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้ขึ้นมานะครับ แป๊บนึงหมุนให้มันตั้งซี่นี่ตั้งอย่างซี่ แบบนี้นะครับ เขาอย่าให้มันมาอยู่อันนี้อย่าให้มันมาอยู่ทางเดียวกันนะครับถ้ามันอยู่ทางเดียวกันเดี๋ยวมันจะตั้งเกาะขากล่องบ่ได้เนาะ แล้วก็ มันก็สิมีหม่อง สามทางหูเสียบตรงนี้นะครับนี่ พี่น้องก็เอาตัวนี้เสียบเข้ามานี่นะครับ เสียบเข้ามานี่ ปึ๊บจังซี่ ตอนนี้มันก็อยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ พอได้ยังซี่แล้วนะครับเขาก็เอาตัวนี้มาใส่เลยแบบนี้ ตัวนี้ ตัวไม้เซลฟี่เขาก็เสียบเข้านี่ เสียบเข้านะครับ เสียบเข้าจังซี่ พอเวลาตั้งพื้นมันก็สิ จังซี่นะครับ เราจะตั้งน้ำพื้นดินก็ได้นะครับ มันก็อยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ พอเวลานั้นเราก็เอา กล่องเนาะมาใส่นี่นะครับ ตัวนี้มันก็จะยืดได้ ยืดได้หดได้นะครับ ตัวนี้มองเหลืองๆนี่นะครับ ผม ที่แรกมันเข่าบ่ค่อยได้นะครับ ผมก็เลยเอาไฟมาเป่านะครับ ไฟแช็กธรรมดาเนี่ยนะครับ เป่าเข้าไปล่นเข้าไปนะครับ เพื่อที่ให้ มันอ่อนแล้วเราก็ซุบเข้าไปนะครับ แล้วมันก็สิแน่นนะครับ ส่วนทุ่มนี่ ก็บ่ได้ทากาวนะครับ ปล่อยเป็นอิสระไปนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เอาขึ้นลงได้นะครับ ตัวนี้ก็เอาขึ้นได้เอาลงได้นะครับ สามารถปรับได้นะครับ เอาขึ้นเอาลงได้ ลงสีนะครับ เดี๋ยวผมสิลองใส่ให้เบิ่งได้บ่เนี่ย ตอนนี้ผมก็ ใส่เรียบร้อยนะครับ โดยที่ ไม้เซลฟี่ห่างๆกับท่อประปาเนาะพี่น้องได้หรือว่าเราจะยืดให้มันออกไปยาวๆนะครับ ลงสีก็ได้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มันก็บ่ได้ถือว่ากันสั่นได้พี่น้องนะครับ เพียงแต่ว่าอยากถ่ายในมุมสูงนะครับ เราก็สามารถใส่ตัวนี้ได้นะครับ ปรับลงมาสิก็ได้นะครับ เพราะเวลาเราจะ ถ่ายในภาพนิ่งเนาะ เราก็สามารถ ตั้งไว้จังซี่นะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้ พี่น้องอยากจะไลฟ์สดไลฟ์สดก็สามารถเฮ็ดได้นะครับ อาจจะจินตนาการบ่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งว่ามันเป็นแบบใด เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ เห็นบ่นะครับ ขาตั้งเราก็ตั้งสิ ยามใส่งานเฮาก็จังซี่นะครับ ยามนั้นก็ถือไปจังซี่พี่น้อง ถือจังซี่ก็ได้นะครับ ถือท้ายก็ได้ ตรงนี้ก็ปรับได้นะครับ ปรับได้ ปรับให้มันเป็นลักษณะนี้นะครับ พี่น้องจะถ่ายลักษณะนี้ก็ได้นะครับ หรือโค้งสีหรือว่าสีตรงก็ได้ สีตรงเฮาก็ปรับให้มันตรงนะครับ แต่ว่าคันอยากให้มันสูงขึ้น พี่น้องก็ดึงตัวนี้ขึ้นนะครับ นี่มันก็สูง เป็นไม้ขาเซลฟี่ห่างๆมาผสมกับท่อประปานะครับ อ่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังเนาะหรือว่าเฮา มาประยุกต์ใส่เนาะพี่น้องนะครับ ขันทุนบ่หลายเฮาก็เฮ็ดแบบนี้ก็ได้นะครับ ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ